สวัสดีค่ะ จินตนา Channel ค่ะคุณผู้ชม คลิปนี้จินตนาจะลงลาวพัฒนาของมาดามเด้อค่ะ แล้วก็ต่อด้วยลาวพัฒนาของพอเสิร์ชค่ะ วันนี้วันที่ ยี่สิบสอง มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ ลาวพัฒนาของมาดามงวดที่แล้ว เข้าตรงๆไม่ต้องกลับนะคะ สังเกตเลขเพิ่นจะมาเลขบนเด้อค่ะคุณผู้ชมจินตนาเพิ่งคิดออกมือนี้ล่ะค่ะ จะมาเลขบนซะส่วนมากเลยค่ะ เพิ่นจะเข้าบน อ่า แต่ก็สลับกับล่างค่ะคุณผู้ชม ก็ให้ดูเอาค่ะ เพราะเลขน้อยคู่มากค่ะ ของอาทิตย์ไอของงวดที่แล้ว ที่เพิ่นให้ศูนย์หก แล้วเพิ่นก็ไปเน้นข้างล่างเก้าศูนย์หกเนาะค่ะ พลาดนิดเดียวเฉียดนิดนึงค่ะ สองแต้ม แต่ถ้าจับคนอื่นที่เขามาเก้าหรือว่ามาเจ็ดเนาะค่ะ คันเฮาจับใส่เป็นเนาะค่ะ คุณผู้ชมเบิงเบิงเจ้าอื่นแล้วก็เอามาจับใส่เอาก็ได้เด้อค่ะ หลักเด่นค่ะ เพราะว่าของเพิ่นอ่า มีของเพิ่นเด่นเก้าอยู่คนเดียวค่ะ คนอื่นคนอื่นเด่นเด่นเจ็ดจังซี่ไหมคะ เขาก็มีเจ็ดเจ็ดอหย่างนั้นนะคะก็บนล่างนะคะ บางคนบางเจ้าเพิ่นก็เขาบนล่าง ถ้าเราดูแล้วทีนี้เจ้าไหนที่เคยมาประจำหลักเด่นไม่พลาดจังซี่นะคะ เอาไปจับใส่เอาค่ะคุณผู้ชม ค่ะกดติดตามนะคะ ช่องจินตนา Channel ค่ะ จะได้เห็นแนวทางดีๆค่ะ จันทร์พุธศุกร์ลาวพัฒนาค่ะคุณผู้ชม แล้วก็วันธรรมดาเสาร์ฮอดค่ำกับมีห้าน้อยลาวสตาร์ค่ะ แล้วเสร็จแล้วก็มีรัฐบาลไทยแจมไปน้ำเนาะค่ะคุณผู้ชม แต่ว่ารัฐบาลไทยตอนนี้ ยังบ่ทันได้ออกไปไสค่ะ อ่า ช่วงอากาศบ่ค่อยปกตินะคะ แล้วก็บ่ทันได้ใกล้มื้อจะออกสักเท่าใดก็เบิ่งแต่ตัวเลขไปก่อนเนาะค่ะเนาะ ส่วนบรรยากาศอื่นๆ เดี๋ยวใกล้มื้อแล้วจินตนาจะไปค่ะ จะเริ่มวันอาทิตย์เนี่ยค่ะ เสาร์หรืออาทิตย์นี้ล่ะค่ะ พรุ่งมื้ออื่นก็วันเสาร์แล้วเนาะ เดี๋ยวจะไปหาแนวทางดีๆของรัฐบาลไทยมาให้คุณผู้ชมเบิ่งนำค่ะ แต่มื้อนี้เบิ่งลาวพัฒนาไปก่อนค่ะคุณผู้ชม มีของพ่อเสิร์ชยังไม่ลงนะคะ เราจะลงคลิปต่อไปค่ะ ลาวพัฒนา อ่า ของงวดที่แล้วเพิ่นให้เด่นเก้ากับศูนย์ค่ะ งวดนี้เพิ่นให้เด่นแปดค่ะ มีเจ้าไหนเด่นเด่นตัวอื่นที่เด่น อ่า ตรงๆกันกะจับใส่หลุดเลยนะคะคุณผู้ชม กะเฮาก็บ่รู้เนาะว่าแนวทางมันจะไปทิศทางใดค่ะ แนวทางได้มาจากการคำนวณค่ะคุณผู้ชม เลขการคำนวณมีเข้ามีหลุดเด้อค่ะ มีบนมีล่าง แล้วถ้าเรารู้เราคงก็คือจะเน้นๆให้เนาะค่ะคุณผู้ชม แต่อันนี้เราไม่รู้เราก็บ่ฮู้นำกันเบิ่งซอยกันค่ะ ดูแล้วพิจารณาค่ะคุณผู้ชม วิเคราะห์ไปด้วยกัน แนวทางก็คือแนวทางเนาะค่ะ อ่า ไม่สามารถที่จะรู้ได้ว่ามันจะออกตัวใดจะหลุดตัวใดค่ะ อ่าให้เบิ่งแล้วก็ใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังค่ะคุณผู้ชม เพราะว่า ผู้ทุนน้อยจะได้บ่ต้องขาดทุนเนาะค่ะ อ่าถ้ามีทุนน้อยเฮากินมื้อละน้อย กินทุกมื้อมันก็พอมีเก็บเนาะค่ะเนาะแต่ถ้าเฮามีทุนน้อยถ้าเฮา อ่าหนักหลายถ้ามันหลุดไปคันเพิ่นพาหลุดจั่งซี้นะ มันก็จะไปนำกันอ่องลองเลยแหละค่ะ ก็ให้พิจารณาเบิ่งเอาค่ะ วันที่แต่ของเพิ่นของมาดามนี่หลุดมา สองงวดนะคะคุณผู้ชม หลุดแต่ตัวจับคู่นะคะ แต่ว่างวดก่อนนี่อ่าไม่เข้าทั้งตัวเด่นแล้วก็ตัวจับคู่ค่ะบาดงวดของงวดที่แล้วเนาะค่ะมื้อวันพุธ วันที่ยี่สิบค่ะของเพิ่นเข้าตัวตรงๆก่อนหน้านั้นอีกงวดถัดไปเพิ่นบ่เข้าค่ะคุณผู้ชมแต่ก็เข้าตัวเด่นอยู่ค่ะ ถือว่ามาดีอยู่ค่ะของมาดามมาดีตลอดถ้าได้เข้าเข้าหลายงวดเด้อค่ะคุณผู้ชมเข้าไปถึงสามตัวค่ะแล้วก็หลุดอ่า เพิ่นตื่นแฮงเนาะเข้าสามตัวแล้วหลุดเลย พอถึงสามตัวหลุดเสร็จแล้วก็จะเข้ามาเรื่อยๆค่ะดูดูเลขเด่นนะคะตัววิ่งรูดของเพิ่นข้างบนค่ะ เบิ่งซอยกัน ค่ะคุณผู้ชมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ ของช่องจินตนา Channel ให้นำเด้อค่ะจะได้เป็นกำลังใจให้กับจินตนาด้วยค่ะคุณผู้ชมขอขอบคุณหลายๆค่ะที่เสียสละเวลาเข้ามาเบิ่งแล้วก็ขอขอบคุณเจ้าของตัวเลขก็คือคุณมาดามค่ะ มาดามคนสวยเพิ่นใจดีใจดีเว้าม่วนค่ะคุณผู้ชม ขอขอบคุณหลายๆที่ให้ตัวเลขมาวางแนวทางในช่องจินตนา Channel เนาะค่ะ ขอให้ปังๆเด้อค่ะมาดามค่ะ ค่ะคุณผู้ชมคะวันที่ยี่สิบสองมีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดค่ะ ลาวพัฒนาของมาดามให้มา วันนี้วิ่งรูดแปดและศูนย์ค่ะวิ่งรูดแปดและศูนย์ จับคู่ให้สองตัวบนล่างเด้อค่ะคุณผู้ชม แปดเจ็ด แปดเก้า แปดศูนย์ค่ะแล้วก็ศูนย์เจ็ด ศูนย์เก้าและศูนย์หนึ่งค่ะ ตัวเบิ้ลแปดแปดและศูนย์ศูนย์ค่ะศูนย์ศูนย์จะมาไหมคุณผู้ชม อ่าลาวพัฒนา ถ้าออกศูนย์ศูนย์นี่ถือว่า เป็นประวัติการเลยเนาะคุณผู้ชมเนาะ แปดแปดก็มาบ่อยค่ะจะมาไหมเบิ้ล วิเคราะห์ไปนำกันเด้อค่ะคุณผู้ชม หรือชอบหลักแปดแต่ไม่ชอบตัวจับคู่ให้ของมาดามกระจับเอาเองค่ะคุณผู้ชม เพราะว่าเพิ่นมีเจ็ดมีเก้ามีศูนย์เนาะค่ะอ่าเป็นเลขคี่ค่ะ แล้วก็ ตัว หลักสิบ หลักสิบเป็นแปดแล้วก็ศูนย์ค่ะคุณผู้ชม จับคู่ให้สามตัว แปดศูนย์เจ็ด แปดศูนย์เก้า ศูนย์แปดหนึ่ง แล้วก็ศูนย์ศูนย์แปดค่ะ ขีดเส้นใต้เพิ่นเน้นให้แปดศูนย์เจ็ดค่ะ ส่วนสองตัวเพิ่นเน้นให้แปดเจ็ดกับแปดเก้าค่ะคุณผู้ชม หลักหลักเอ่อเลขแปดเป็นหลักสิบเด้อค่ะ เป็นแปดเจ็ดกับแปดเก้าเอาจะมาไหมแคปหน้าจอค่ะ แคปหน้าจอเพื่อจะได้เบิ่งตัวเลขเนาะค่ะคุณผู้ชมเนาะเดี๋ยวจะให้ดูงวดที่ผ่านมาค่ะ คุณผู้ชมของมาดามที่เข้าตรงๆค่ะ แคปหน้าจอเลยค่ะ นี่ค่ะ อันนี้คือหลักฐานเลขของมาดามที่เข้ามาของงวดเมื่อตะกี้ค่ะ งวดเมื่อกี้เพิ่นให้มาวันเอ่อวันที่ยี่สิบอะค่ะ วิ่งรูดเก้ากับศูนย์เก้าบ่เข้าเนาะค่ะ แต่มันไปเข้าที่ศูนย์ค่ะศูนย์สี่ศูนย์ห้าศูนย์หกเข้าที่ศูนย์หกไม่ต้องกลับเลยค่ะ เพิ่นให้มาเก้าศูนย์หกเนาะค่ะคุณผู้ชม อ่าถ้าตัวนี้เป็นหลักเจ็ดก็คือเพิ่นจะจับเจ็ดเป็นเจ็ดใส่ก็คือจะเข้าตรงๆเนาะค่ะ ส่วนมากมาดามเพิ่นจะจับสองหลักเนี่ยเป็นอ่าอีกตัวเป็นหลักร้อยสินะคะ ตัวเลขเพิ่นมีหน่อยค่ะ คุณผู้ชมเบิ่งง่ายค่ะ อ่า ขอให้งวดนี้คุณผู้ชมทุกท่านที่ดูช่องจินตนา Channel แล้ว ขอให้ตัวเลขของมาดามนำพาคุณผู้ชมมีโชคดีเด้อค่ะมื้อนี้ขอให้โชคดีขอให้ปังๆค่ะ ขอให้ถูกลาวพัฒนากันทุกๆคนค่ะ ที่เข้ามาดูช่องจินตนา Channel ค่ะ คุณผู้ชม ขอขอบคุณค่ะที่เสียสละเวลา เข้ามาเบิงจินตนานั่งเว้าอยู่ผู้เดียวค่ะ คุณผู้ชม แล้วก็ขอให้คุณผู้ชมจงหมานๆมีเงินเข้ากระเป๋าก่อนที่จะหลับนอนคืนนี้นะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ